บอกว่าให้มันโต
เขียดน้อยอันนี้นะ นี่พี่น้องไข่ได้พี่น้องพี่ตึอึ่งไข่เลย อึ่งนี่กินนั่นผู้ใด อึ่งยางเป็นอึ่งยางอันอึ่งยางกระดูกอ่อนแล้วก็ กินบ่พิษประดงพอได้กินได้พี่น้องเอ้ย ใช่ อ่าพี่น้อง เดี๋ยวเด็ก นะนะระวังงู กล่าวสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนพ่อกันนี่ก็พอวันพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ลงมาหอดเทือนพ่อใหญ่พงไอ้พี่น้องเอ้ย สีลงออกมาหากินพี่น้องออกไปกันมาส่วนน้องพรไป จักมันสิไรหยังน่ะสิการหยังน่ะอึ่งกับกบกับบ่ห้องอึ่งกับบ่ห้องเลยพี่น้องเอ้ยเอาน้องพรสบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีลุงป้านา
เออเตรียมพร้อมแล้วบ่ เอาพ่อใหญ่พงสบายดีพี่น้องก่อน ฝนตกพี่น้องเอ้ยทางก็มาก็ยากยากพี่น้องเอ้ยอืมยากกับพ่อไปได้อยู่ที่แรกก็สิย่างมามันก็ไกลโพด บ่มีหมูส่วนหมูก็บ่มานำ <laughs> ตอนนั้นก็สิเริ่มสิออกไปละออกไปล่าแถวพุ่นน่ะแก้มน้องแถวไอ้ทงไร่ทงนาแถวห้วยแถวหยังพุ่นน่ะแล้วก็น้องพรเนาะ
โดย
นะ เพราะว่า บ่ได้นัดเพิ่นนี่ฟ้าวมาญาติเพิ่นไปก่อนเนี่ย โอเคออกไปกันพี่น้อง ว่าไปลุ้นกันว่าสิไล่หยังแหน่ ไล่กบก็เอากบไล่เขียดก็เอาเขียดเนาะพี่น้องเนาะโอเคไป ออกแล้วพี่น้องบาทนี่ ฟ้าบ่ห้องพี่น้องเอ้ย คันฟ้าห้องน่ะสิ สิ อึ่งสิออกอยู่พี่น้องเอ้ย อึ๊บน่าใส่ถุงปลาถือกระสอบแล้วบ่เจ้า ถือ ถือกระสอบเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ เขียดกี่โมง โอ้ยโอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยอยากแห่พี่น้องเอ้ย ใช่ละ โอ้ยเข้าป่าละ เฮ้ย เขาในป่าเลยพี่น้องเอ้ยป่าเนี่ย โอ้แล้วเขียขาคำมาเลย นี่เดี๋ยวเอาได้ไหมนี่ นี่ขาคำกันเนี่ย เห็นอึ่งนะ นี่พี่น้อง นี่อึ่งพี่น้อง อึ่งไข่เฮ้ย แน่ ไหนคือกันเว้ย อึ่ง นี่ออกที่หูพี่น้อง นี่ นี่เหรอ นี่พี่น้อง อึ่งไข่ให้พี่น้องไว้นี่ เห็นแล้วพี่น้องอึ่ง อึ่งพี่น้อง อืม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  อืมพี่น้อง อืมตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม อืม เดี๋ยว นี่พี่น้อง นี่พี่น้องไข่เลยพี่น้องพี่อึ่งไข่เลย อึ่งนี่กินนั่นผู้ใด อึ่งยางเป็นอึ่งยางอันอึ่งยางกระดูกอ่อนแล้วก็ กินบ่ผิดประดง มันอยู่พี่น้องไอ้มันอยู่ ตัวนึงพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ มันแล้วมันแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง กำลังสิออกจากหูแล้วพี่น้องนี่ นี่ เห็นแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ นี่พี่น้อง ตัวพอดีกินพี่น้อง นี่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 
ดีกินเยอะ
นี่พี่น้องนี่ อ่ะพอได้กินได้พี่น้องเอ้ย มันก็ทักออก อึ๊บปุ๊ตาย
เดี๋ยวดีตัวเลย
หืม เฮ้ย โอ้ อ๋อของเล่นเลยจะปวด ไปเอาอีกเอาอีกเอาอีกต่ออีก เลยคาบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเป็นเขาในหูดิพี่เอ้ย ในหูเลย ใช่ละ โอ้ยนี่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  นี่ นี่พี่น้อง นี่แต่อื่นพอดีกินเลย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกล้อง เพราะวันบ่ค่อยแจ้งเพราะว่า ใส่ถุงพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงมันเลย ถุงพลาสติกยาน้ำ โทรศัพท์บ่ได้กันน้ำพี่น้องเอ้ยหมานอยู่พี่น้องเอ้ย น้องพ่อก็ไปทางพุ่น ได้อยู่ประมาณเกือบเกือบเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆพี่น้องไก่มาเลยพี่น้องได้ป่ะ ฮะ
เข้ามา
<laughs>
ได้บ่
โอ้ย ได้ในหนึ่งอยู่ คนมาหลาย <laughs> นี่มันฝนเลยเริ่มหยุดแล้ว
โอ้โหดีนะ
ครับ
มีคน
<laughs> มันมาหาดงเลยเห็นคนมันก็หลายเนาะ <laughs> เขาก็มาหากินเลยพี่น้องเลย คิดว่าบ่มีคนพี่น้องเลยมาก็เจอคนมันก็หลายหนึ่ง <laughs> เขาก็มาหากินหาอยากกันนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน เต็มเลยในโรงเลยพี่น้องเลย แสงไฟโคม <laughs> อ่ะ โอเคพี่น้องไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาควานก็ไปละ <coughs>
ไปเลย
<laughs> คนปันบุญเนาะพ่อใหญ่พงเนาะ
เออ
โอ้บ่เสียงกบเสียงเกียรติใส่ของเจ้า โอ้เพิ่นก็ได้เพิ่นได้บุญพงใช้ของพ่อนำเบิ่งหั่น
พอได้หลายแล้วคุณ
พ่อได้หลายอยู่พุ่น อ่าพี่น้องพุ่น
มีแต่ตัวอึ้งเอาวัน
เออตัวอื่นพุ่นฮะ
เอาพวกเขียกับป้าในต้มซะ
ได้เด้เออ ต้มซะ เออตรงลำฝนกินกินกันไหลกันเนี่ยผมเอ้ยเถียงพี่น้องเอ้ย ที่แรกมีแต่พอวันลงมา มาวัดแบบปาดไปในดงก็เจอกันเต็ม <laughs> ถ้าคุณกระทึ่งมันก็หลายหนึ่ง
หลายไปเท่าไหร่กัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปผมว่าก็ได้อยู่เพราะได้เพราะได้ถ้วยหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย สิไปอีกจักรอบหนึ่งอีกก่อน <laughs> กำลังมวนกำลังมวนกำลังมันพี่น้องเอ้ยไปไปกันเลยบัดนี้เสียงเขียดพี่น้องเอ้ยนะ เตาถ่านพญายพงแล้วก็เฝ้าเตาถ่านแล้วเนี่ย ว่าง
ไปเอาตรงกระถูก
เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย
งับงับงับ บอกว่าให้มันโต
เขียดน้อยอันนี้นะ
เจ็บนะครับ
เออเขียดข้าค่ำมาห้อง
ฮ่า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  แม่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  โอ้ย พอแล้ว โอ้ คือเกือบบ่มีห้อยว่าขึ้น ตอนเนื่อง จะต้นมันยังนะพรน่ะ
บ่ฮู้กัน
ก็ยังบ่
ไป รออีกจะรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาอีก <coughs> เขามาอีกดอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็จะกินแน่
มีแต่คนมีแต่ไฟโคมพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไง
หึ อิหยัง
อืม
ฮะ
นี่บ่ค่อยเห็นมัน
หึ
นี่บ่ค่อยเห็นมัน เขียดเจ้าจับบ่ได้มาสั่งตัวนั่นแหละ เขียดเจ้าจับมันบ่ได้
<laughs> โอ้หลวงพ่อนี่ พาออกเป็นแป้นได้บ่พาเข้าป่าเลย <laughs> ออกเป็นแป้นเนี่ยบ่ไหวเข้าลงเนี่ยยอมโลด
น้ำเด้อ
หึ
น้ำบกน้ำเตยเด้อ
ฟังเสียงกบเสียงเขียดเออเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย
เขาบ่มา
<laughs> ไปยังพ่อใหญ่พง ต้มอึ่ง อ่าแล้วหลังไฟเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ หลังไฟสีต้ม กบต้มอึ่งเด้อ ป้าเขียดเขียดตัวใหญ่แท้ โชว์บ่ฮะ
แล้วก็มันยังไป
โชว์พี่น้องเบิ่ง ใช่ อ่าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว นะนะระวังงูมาเลย
มันได้ออกแล้วมันหายไปไหน
โอ้ยเขียดอันนี้อันห้องห้องดังๆเลย เขียดบักนาวพี่น้องโอ้ยนี่เด้ โอ้ หลายเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อืม เขียดบักนาวพี่น้อง <coughs> นี่พี่น้อง นี่ เพื่อนว่าเขียดบักนาวบ่ บ่ค่อยเห็นตาเลยพี่น้องเอ้ยฟังเสียงเอา พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ เลย นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ที่ไข่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ไข่สิโตเลย นี่พี่น้อง จ้าเลยพี่น้อง นี่ ไข่ทุกตัวเลยพี่น้องเอ้ย
จักไอ้ช้างมีดำๆนี่กวด
มาหอดได้พี่น้องเอ้ย เออ เห็นยังพ่อจะพงปอกปอกปอกปักเลย ตำบักเพชร
จะขู่พ่อ้
โอ
พ่อ
ฮะ
ผู้ผู้แลสร้าง
อ่าต้มกบพี่น้องเอ้ย ต้มอึ่ง ใส่ใบชมเสี่ยว
อืม
<laughs> คัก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 ใส่ปลาแดกน้ำบ่ โอ้แน่นอนใบชมเสี่ยว ร้อนบ่ฮะ อ้าเถอะ เปิด แล้วแรงไว้เนาะ
เออ
เข้าลงป้อนเลย อ้าเถอะ นี่พวกเด็กกินของเราอยู่พี่น้อง แค่ว่าพี่น้องพอ
เมืองโคมพ่อ
โค้งบริษัท
นี่ ทั้งอึ่งทั้งเขียดทั้งหยัง
นี่เราไปสร้างมัน
นี่หอดเกียดโม่
โอเคเอาเก็บไปกิน
เออเก็บไว้
อืมเก็บไปกินต้มกิน ซั่วกิน เราพอเราก็หลายๆแต่หัวก็ได้พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ของก็สิกลับก่อนละ มันคนมาหลายพี่น้องเอ้ยมันฝนก็เศร้าตกมันบ่ออกแล้วพอผมเนาะ
เออหมอออกแล้ว
อ่าคนมาเป็นมามาบุญพี่น้อง
ใส่ยังเถอะ
ไปไปเจอกันถึงบ้านพี่น้องเอ้ยโอเค
พ่อ
กลับมาเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ยมาดูผลงานเลยพี่น้อง <laughs> เอ้ยน้องเนี่ย เนี่ย น่ะเห็นบ่ พี่น้อง มันจะอึ่ง พอได้ ต้มหม้อหนึงพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ประมาณโลนึงเลยพี่น้องเอ้ย โอเค เนี่ย <laughs> ยอมแพ้น้องพ่อน้องพ่อหลายกว่าพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมว่าก็สิลาไปก่อนเนาะ ขอขอบอกขอบใจ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเมนต์พี่น้องเอ้ย แล้วก็ฝากกด ไอ้ ซับสไครบ์ ให้พี่น้องเอ้ยเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยผมว่าก็จะพยายามเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่ง ขอบใจทุกไลค์ทุกเมนต์บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันสบายดีพี่น้อง